จะมีบริษัทไหนนะ ที่ให้ ชีวิตดี
ชีวิตดีดีทำงานที่นี่มีฟิตเนส เลิกงานเสร็จก็มาออกกำลังกายต่อได้เลย
งานดี
ที่นี่ CEO และผู้บริหารจะร่วมพูดคุยและแบ่งปันวิสัยทัศน์กับพนักงานในทุกๆ quarter เลยค่ะ
เงินดี
จูนทำงานที่นี่มา2 ปี เงินเดือนขึ้นแบบ double เลยค่ะ
สังคมดี
ที่นี่ทีมดีหัวหน้าดี support ทุกอย่างเลยครับ
เรื่องดีๆ แบบนี้พบได้ใน Review You Say HR Say ที่มีใน JOBTOPGUN เท่านั้น JOBTOPGUN จะช่วยเปิดโลกของการหางานของคุณให้กว้างขึ้น และเป็นที่เดียวที่คุณจะได้อ่านรีวิวพร้อมกับดูตำแหน่งงาน
ว้าว อยากทำงานที่นี่จัง
คุณจะได้งานหรือไม่ขึ้นอยู่กับการถูกเรียกสัมภาษณ์ คุณจะถูกเรียกสัมภาษณ์หรือไม่ ขึ้นอยู่ที่เรซูเม่ของคุณ ซูเปอร์เรซูเม่ช่วยให้คุณยืนหนึ่ง เพราะซูเปอร์เรซูเม่ช่วยเผยความสามารถซ่อนเร้นจากดนตรี กีฬา งานอดิเรก ออกมาเป็นทักษะได้อีกมาก เพิ่มโอกาสให้คุณได้งานมากขึ้น
JobTopGun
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 JobTopGun JobTopGun
JobTopGun I love you.
หางานดีต้องมีรีวิวบริษัท ได้งานดีต้องมีซูเปอร์เรซูเม่ใหม่ JobTopGun แอปดาวน์โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Mini Break นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มาพบกับเราเป็นเบรกสั้นๆนะคะ แนะนำเทคนิคสาระความรู้แบบเบาๆสบายๆนะคะ
ใช่ค่ะช่วงบ่ายๆ
ไปกับท็อปกัน
แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้พี่ HR ท่านไหนกำลังใช้ระบบของเราอยู่ ก็สามารถกดที่เป็นตัวรูปลำโพง เปิดเสียงฟังเราไปพร้อมๆกับทำงานได้เลยนะคะ
อืม ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นวันนี้ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ แก้วนะคะ Customer Consultant ค่ะ
ค่ะ แพล Customer Consultant ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาในธีมตรุษจีนนิดนึงใช่ค่ะ
ตรุษจีนนิดนึง ช่วงเช้าใครไปไหว้มาแล้วบ้าง พิมพ์อีโมจิ
ใช่ สามารถพิมพ์อีโมจิร่วมพูดคุยกับเราได้เลย้นะคะ
ได แชร์หน่อยว่าแบบ เอ๊ะไปไหว้กันมาแล้ว หรือว่ายังไม่ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หรือพรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวที่ไหน ก็พิมพ์มาแชร์กันได้นะคะ
ก็บอกเราได้ใช่
โอเค
ทางบริษัท TC Natural เข้ามาแล้ว สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ทางJOBTOPGUNของเราเนี่ยก็จะมีทางทีม AE คุณเกรซกับคุณเหมยเข้ามาพูดคุยสนุกๆตอนเช้าเหมือนกันตอน
อืม
10 โมงวันนี้นะคะ แล้วก็มีเข้ามาเล่นเกมกิจกรรมนิดหน่อยในช่วงเช้าไม่แน่ใจว่าพี่ HR ท่านไหนที่ได้เข้าในช่วงเช้าก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆเมื่อเช้าเขาก็มีแจกของรางวัลเล่นเกมกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่
เราสองคนใช่ค่ะเราสองคนมาก็ยอมไม่ได้เหมือนกันค่ะสำหรับ
เรายอมไม่ได้ค่ะพี่แพรว
mini break วันนี้นะคะเราก็มีเกมสั้นๆเล็กๆนะคะมาร่วมสนุกกันนะคะเดี๋ยวให้น้องแก้วบอกเกมดีกว่า
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเกิดพี่ HR เนี่ยพร้อมแล้วนะคะขอซาวเสียงนิดนึงว่าตอนนี้มีใครอยู่กับเราในระบบบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นเกมตอบคำถามง่ายๆเดี๋ยวเราจะมีคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น
อืม
HR ท่านไหนนะคะตอบเข้ามาในห้องแชท Public ของเรา3ท่านแรกเราให้ไปเลยเป็นตัว Central Voucher นะคะ100บาท3รางวัลนะคะ
โอเค
สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวรอสักนิดนึง
สักนิดนึงค่ะเดี๋ยวรอพี่ๆมากัน
ใช่
สักครู่นะคะ <laughs> โอเค
เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราขอบอกก่อนเลยว่าหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดในเรื่องของฟื้นพลังให้ทีมในยุค
อืม
Burnout นะคะเทคนิคที่ทาง HR เนี่ยต้องรู้นะคะ
อ่า
เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทาง HR เขาน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วด้วยกับในบริษัทนะ
ใช่ค่ะ จริงๆ burnout มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เสมอ
ใช
หลายกั่บหลายๆคนกับหลายๆองค์กรนะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีหลายๆปัจจัยนั่นเอง
ใช่
นะคะ
โอเคคุณภากรเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำถามเลยก็ได้ค่ะพี่แพรว
ได้เลยค่ะ
โอเค
โอเคของเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นเกมแบบง่ายๆค่ะคำถามง่ายๆว่าพรุ่งนี้ค่ะของ Top Gun เองอ่ะจะมีจัดไลฟ์เป็น session พิเศษนะคะสำหรับขอบคุณ HR นะคะแต่ไม่แน่ใจว่างานของเราอะค่ะชื่อว่าอะไรนะคะถ้าใครรู้แล้วสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานสุ่ม
ใช่
3คนแรกไม่ใช่สุ่ม
สามคนแรกสามคนแรก
3คนแรกนะคะว่าใครเร็วสุด
ใครพิมพ์มาก่อนใช่สามคนแรกเราแจกไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ งานพรุ่งนี้นะคะจริงๆเราพูดทุกไลฟ์เลยว่าเราจะมีจัด่งานอะไรกันเอ๊ะวันที่29 แหละ
ใช ในห้องแชทของเราก็มีเหมือนกันนะคะ
แอบกระซิบว่าเลื่อนขึ้นไปดูก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนก็จะเห็นเลย
ระหว่างรอคำตอบ ขอมาที่ช่องแชทนิดหนึ่งว่า ทาง TC Natural บอกว่า ไหว้หิ้งพระชินจัง
ชินจัง <laughs> เทพชินจังตอนนี้
ไม่แน่ใจว่าองค์เดียวกันหรือเปล่านะ โอเค
ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ HR คนไหนฟังเราอยู่ตอนนี้นะคะทวนคำถามอีกทีก็คือพรุ่งนี้เราจะมีเป็นเหมือนกิจกรรมนะคะ
อืม
session ช่วงเช้านะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดทราบว่าเป็น กิจกรรมชื่อกิจกรรมว่าอะไร
ชื่อ ไลฟ์ว่าอะไรพิมพ์มาได้เลย
ใช่ พิมพ์เข้ามาได้เลย
นะคะพรุ่งนี้จริงๆก็คอนเซปต์งานก็คือเป็นขอบคุณ HR มีแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมมูลค่าแล้ว 16,000 บาทนะคะ
ของรางวัลน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมีคุณภากรพิมพ์เข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็มี TC Natural นะคะก็พิมพ์เข้ามาแล้วด้วยเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คว่าเอ๊ะชื่อถูกต้องไหมนะ
<laughs>
มีใครพิมพ์มาอีกไหมคะ
ของทาง TC มีใส่ชื่อมาด้วยค่ะกลัวผิดคน
<laughs> โอเคค่ะทางนี้ไม่ผิดชื่อแน่ๆนะคะ
ใช่
อ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวระหว่างที่รอให้พี่ HR เข้ามาตอบนะคะเดี๋ยวเราอาจจะเข้าสู่ตัวหัวข้อของเราในวันนี้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคของเราที่พูดไปตอนต้นนะคะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องฟื้นพลังทีมในยุค Burnout เทคนิคที่ HR ต้องรู้
อืม
นะคะก่อนอื่นเลยตัวคำว่า Burnout เนี่ยคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะในเรื่องของตัว
อืม
Burnout เนี่ยมันเป็นภัยเงียบ
อ่า
ที่กระทบต่อองค์กรโดยตรงเลยต่อให้เกิดขึ้นกับพนักงานเนี่ยแต่จริงๆแล้วมีผลกระทบกับองค์กรเต็มๆเลยนะคะ
มีผลกระทบกับงานโดยตรง
โดยตรงใช่ อย่างอันเนี้ยค่ะเราก็มีไปดูอ้างอิงจากกออัพนะคะ2023 70%ของพนักงานที่รู้สึกหมดไฟจากการทำงานนะคะจะทำให้องค์กรเนี่ยเผชิญกับการ burnout แล้วก็มีอัตราการลาออกสูงขึ้นถึง 50%เลยนะคะส่งผลให้งานเนี่ยลดผลงานเนี่ยลดลงนะคะวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเสี่ยงต่อความขัดแย้งด้วยเหมือนกัน
อืม อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงไหมคะว่าจริงๆแล้ว burnout คืออะไรนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วคำว่า burnout มันหมายความว่าอะไรนะคะจริงๆแล้ว burnout มันคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์นะคะความรู้สึกแบบไม่อยากทำงานนะคะแล้วก็ขาดพลังงานแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะจริงๆมันคือการหมดไฟนั่นเอง
อืม ใช
นะคะหมดไฟในการทำงานนะคะปัจจัยหลักๆเนี่ยอาจจะมีมาจาก
่
หลายๆปัจจัยนะคะแต่วันนี้ที่เรามาสรุปให้เนี่ยจะมี3สาเหตุหลักๆนะคะ
อืม
อย่างข้อแรกเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องของงานที่อาจจะมากจนเกินไป นะคะคือจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้กับหลายๆองค์กรคำว่ามากไปน้อยไปของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่
ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ตอนนั้นๆด้วยนะคะ
ต่อมาค่ะสาเหตุถัดมาก็คือเป็นขาดการยอมรับนะคะเช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะทำดีแล้วแต่ว่าบางครั้งอะค่ะผลงานอาจจะยังไม่ได้ถูกยอมรับ
อืม
นะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกหมดไฟได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำแล้วก็ยังไม่ดีพอ
อืม อ่า
อันนี้ก็อาจจะทำให้รู้สึกได้ว่าเราไม่อยากไปทำงานและเริ่มหมดไฟ
อ่า
นะคะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อ3เป็นสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่มีความสมดุลเท่าไหร่นะคะต้องยอมรับว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะมีผลมากๆต่อการทำงาน่
แล้ว อืม ใช
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอาจจะต้องรักษาหมายถึงว่าทำให้แวดล้อมในการทำงานต่างๆอะค่ะมันดูน่าทำงานนะคะเพื่อให้พนักงานของเราเนี่ยมี
สภาพ ใช่ น่าทำงาน สภาพแวดล้อมที่อยากมาทำงานใช
อยากมาทำงานนะคะแล้วก็มีพอมัน
่
feel แบบ แวดล้อมมันดีอยากทำงานไอเดียมันก็จะเกิดนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ อย่างบางครั้งโต๊ะทำงานก็มีผลเหมือนกันบางครั้งถ้าเกิดสมมติว่าโต๊ะทำงานของเรารกจนเกินไปหรือว่าไม่สะอาดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลองเก็บโต๊ะตรงนี้ดูก่อนได้
อืม อ่า ใช่ค่ะ
นะคะเพื่อให้เราอาจจะเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้
อืม
นะคะ
อ่า
คราวนี้เราก็มาดูกันต่อว่าแล้วเทคนิคยังไงที่ HR เนี่ยสามารถช่วยให้ทางบริษัทแล้วพนักงานของเราเนี่ย สามารถทำให้การหมดไฟเนี่ยลดน้อยลงได้
อืม
นะคะ
อย่างตัวอันแรกนะคะเทคนิค A นะคะก็คือเป็นการสร้างสมดุลในที่ทำงานนั่นเองนะคะหรือเราเรียกคุ้นหูว่า work life balance นั่นเองนะคะ อันอย่างแรกที่เราแนะนำก็เป็น flexible hour นะคะคือ
ใช่ อันเนี้ยก็มีหลายๆองค์กรที่ได้ยินมานะคะว่าตอนเนี้ยเขาก็อาจจะมีการ
อืม
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเข้างานกี่โมงหรือว่าเลิกงานกี่โมงแต่อาจจะกำหนดเป็นช่วงระยะเวลาการทำงานว่าโอเคต้องทำ8ชั่วโมงนะ
อืม
จะเข้างานกี่โมงก็ได้
อ่า
แต่ว่าพอเข้างานปุ๊บก็ต้องครบ8ชั่วโมงแล้วถึงจะออกจากออกจาก
อืม
ที่ทำงานไปแต่ว่าอันเนี้ยก็อาจจะแล้วแต่ตำแหน่งงานด้วยใช่บางตำแหน่งงาน
บางตำแหน่งงานที่อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นกับคนเยอะมากเท่าไหร่หรือไม่ต้องแบบโคกับคนภายนอกมากเท่าไหร่นะคะก็อาจจะใช้เป็น
ใช่ ค่ะ วิธีนี้ได้
วิธีนี้ได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ Hybrid Work นะคะอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าตอนนี้มันเป็น work แบบ Hybrid Work
ใช่
กันเกือบหมดแล้วนะคะ
อย่างล่าสุดเรื่องฝุ่น
อ่า
ก็ทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยมีให้ work from home ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
ในส่วนตรงเนี้ยก็ จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเออเราใส่ใจกับทางพนักงานจริงๆไม่ให้เขาออกมาได้เจอฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในส่วนตรงเนี้ยก็อาจจะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาได้
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะก็เป็นเรื่องของการเสริม
ส่งเสริม
ส่งเสริมการพักผ่อนนะคะ อันนี้โดยตรงเลย
ใช่
มีผลโดยตรงเลยนะคะอย่างเช่นเป็น extra leave for mental health นะคะคือมันก็คือถ้าฟัง มูดเวลาที่เราทำงานแล้วเราเหนื่อยเราก็ต้องการพักผ่อน
พัก ใช่
อันนี้เป็นการแก้โดยตรงเลยที่จะทำให้พนักงานนะคะเขากลับไปเป็นเหมือนแบบไปพักผ่อนแล้วกลับมาด้วย energy ที่พร้อมที่จะทำงานมากขึ้น
อืม สดชื่นขึ้นใช่
นะคะ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราทำงานติดๆกันโดยที่เราอาจจะไม่ได้พักเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกนะคะแต่การที่เราเนี่ยอาจจะได้ไปพักผ่อนจิตใจบ้างนะคะก็อาจจะทำให้เราสดชื่นขึ้นมีไอเดียใหม่ๆมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ อืม หรือบางทีมันคิดจนมันเข็นแล้ว
อ่าคิดไม่ออกแล้ว
ไม่รู้จะยังไงละแล้วก็เหมือนคิดไปเพื่อให้มันเสร็จเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะได้งานออกมาที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นนโยบายหนึ่งที่จะทำให้ทางพนักงานเราอะค่ะ
ใช่ ใช่
เขามีไอเดีย ในการทำงานมากยิ่งขึ้น
ใช่เราอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆจากพนักงานคนนั้นเพิ่มขึ้นได้ด้วย
นะคะ อืม ก็ประกอบกับเป็นแบบผลแบบเป็น workation program นะคะอันนี้สองข้อนี้ก็
ใช่
relate กันนะคะเอามาใช้ด้วยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค
เดี๋ยวกลับมาที่ช่องแชทนิดนึงไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีบริษัทไหนที่ใช้เป็นนโยบายนี้บ้างนะคะว่าเอ๊ะเราอยากทำเป็นเหมือนแบบ
มาแล้ว แบบไหน เช่นแบบเราอาจจะอยากให้ลองเป็น Hybrid Work
อ่า
หรือว่าเราได้ลองมีแบบ Workation บ้าง
workation
อ่า
extra leave
ใช่
อ่า
อันเนี้ยก็สามารถพิมพ์แชร์เข้ามาได้ว่าในแต่ละบริษัทเนี่ยได้มีนโยบายประมาณนี้บ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่แบบที่เราแนะนำไปก็ได้ถ้าระหว่างเนี้ยมีข้อไหนที่พี่พีHRลองใช้แล้ว
ได้ผลใช่ไหมคะ
ได้ผลพนักงานแบบมี energy boost พลังแบบมากๆเลยพิมพ์แชร์เข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะ
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวไปกันที่เทคนิค B ค่ะ
เทคนิค B นะคะ เราเปิดพื้นที่ให้ feedback นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถจัด focus group หรือว่าแบบสอบถามให้กับพนักงานได้ ทาง HR เนี่ยก็อาจจะทำเป็นเหมือนแบบสอบถามส่งให้พนักงานเนี่ยได้ลอง feedback กลับมาที่องค์กรว่าเขาทำงานแล้วตอนนี้เขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
อืม
อันนี้เพื่อให้เราได้เช็คว่าตอนนี้พนักงานของเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงในการมาทำงาน แต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะเปิดให้มันเป็นช่องแบบนิรนามไม่ได้แสดงตัวตนชัดเจนเพื่อให้ทางพนักงานเนี่ยเขากล้าที่จะแสดงออกมาตรงๆนะคะ
อื ม ทาง HR เองก็จะได้ feedback แบบจากใจจริงว่าเขาคิดยังไงบ้างเพราะถ้าสมมติบางทีเราเปิดชื่อ
ใช่ อืม
คนก็อาจจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าแบบนี้มันก็แฟร์ๆทั้งสองฝ่ายอันไหนที่ HR อ่านแล้วรู้สึกว่ามันเอามาปรับปรุงหรือพัฒนาได้ก็จะทำให้องค์กรแล้วอะค่ะดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ เทคนิคต่อไปก็คือส่งเสริมวัฒนธรรมที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตให้มากขึ้นนะคะ
อืม
อาจจะเป็นการจัดกิจกรรมการจัดการความเครียดค่ะ เช่นเป็นเหมือนคลาสโยคะหรือว่า mindfulness นะคะ หรือว่าจะเป็นสนับสนุนบริการปรึกษาทางจิตวิทยานะคะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆองค์กรเลยเริ่มให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบางครั้งพนักงานอย่างที่บอกไปอาจจะทำงานจนเครียด
อ่า
แล้วก็ส่งผลให้เราไม่สามารถที่จะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆหรือว่า ไม่อยากมาทำงานแล้วเริ่มแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับการมาและคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีคลาสพวกเนี้ยก็อาจจะทำให้เขารู้สึกอยากที่จะมา
อืม
มากขึ้นได้
มาอืม แชร์เพิ่มอีกนึงค่ะจริงๆของ Top Gun นะคะเรามีเป็นคลาสโยคะก่อนหน้านี้ก็มี
อ่า
ให้คุณครูโยคะมาสอนหลังเลิกงานด้วยอะไรเลยค่ะก็จะทำให้เหมือนเราได้ผ่อนคลายแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ใช่เป็น ใช่
นะคะ
เป็นเหมือนกายภาพอะไรพวกนี้ด้วยก็เป็นคลาสสั้นๆจริงๆหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะลองดูว่ามีคลาสสั้นๆให้กับพนักงานได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นช่วงเช้าของวันก็ได้เหมือนกันสั้นๆก็ได้
ใช่ค่ะ อืม เป็นเบรกสั้นๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า มีบริษัทแฟร์ดีเข้ามาบอกว่าที่บริษัทมีการจัดชมรมโยคะกับเชิญวิทยากรมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง mindfulness ครับอืมดีมากๆเลย
ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวขอนิดนึงค่ะก่อนที่จะไปสไลด์ต่อไป
อืม
กิจกรรมที่เราแจ้งไว้นะคะตอนนี้ยังร่วมสนุกได้อยู่นะคะว่าพรุ่งนี้ค่ะของ Top Gun เราจะมีจัดไลฟ์
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรนะคะเป็นกิจกรรมแบบแจกของรางวัลขอบคุณทางพี่ๆ
<laughs>
HR นะคะเอ๊ะไลฟ์ชื่ออะไรพิมพ์เข้ามาในช่องแชทได้เลย
ได้เดี๋ยวท้ายรายการเราจะแจกรางวัลนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาที่สไลด์ต่อไปเลยนะคะ
สไลด์นี้ค่ะเราก็จะพูดถึงว่าเป็น case study นะคะว่าบริษัท X ค่ะเขามีการใช้ Hybrid Work แล้วก็จัดเป็นตัว Mental Health Day นะคะทุกๆเดือนเลยนะคะผลลัพธ์ที่เขาได้เนี่ยจากการที่เขามีจัดแบบนี้เนี่ยทำให้เกิด
อืม
productivity เพิ่มขึ้นถึง 20% แล้วก็
อ่า
มีการลดอัตราการลาออกลงถึง 30% เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปแหละว่าบางครั้งเนี่ยพอเราให้พนักงานจากที่เราอาจจะตึงมากจนเกินไปพอพนักงานเนี่ยเขาได้มี อะไรใหม่ๆหรือว่าทำให้เขาได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เขามี productivity ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เขารู้สึกดีกับองค์กรมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
นะคะ
โอเคจริงๆอันนี้ก็ เราก็เป็นแค่ไอเดีย แบบอาจจะไม่ได้หลายข้อมากแต่ก็มาแชร์เป็นตัวอย่างว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็มีวิธีแก้หรือ
อืม
suggest เป็นประมาณนี้นะคะที่จะมาแนะนำกันนะคะ
เพราะว่าจริงๆเราคิดว่าเรื่องเนี้ยทุกๆองค์กรน่าจะ เคยเจอมาบ้างแล้วหรือว่าอาจจะกำลังเจออยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทาง
อืมอืม
HR เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าปรับให้กับองค์กรได้ไม่ว่าจะอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆสั้นๆแบบ
อืม
ทำเป็นหาคลาสใหม่ๆเข้ามาให้กับองค์กรเนี่ยก็อาจจะช่วยให้พนักงานของเราเนี่ยมี productivity ที่เพิ่มขึ้นได้เลย
อืมเดี๋ยวขอกลับมาที่ช่องแชทนิดนึงของทางคุณภากรแจ้งมาว่าเมเจอร์มีจัด
นะคะ อืม
staff party แล้วก็ outing ครับ
โอ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็คือเหมือนจริงๆก็คือเรามีจัดปาร์ตี้ก็คือทั้ง
้
outing เนี่ยมันการเป็นการใช้เวลาด้วยกันแล้วเขาก็ได้
ร่วมกันด้วย
relax ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ได้ประโยชน์สองในสองแง่สองมุมเลยนะคะเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย
อืม ใช่ ได้ทั้งความสัมพันธ์ในองค์กรที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็พนักงานได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ เอ ขออนุญาตของ TC Natural บอกว่ามีจัดกิจกรรมทุกเทศกาลให้พนักงานมีส่วนร่วมรอลุ้นว่า HR จะจัดกิจกรรมแบบไหนแล้วก็แจกของรางวัลอะไรนะคะ
อืม ดีมากเลย
ทุกเทศกาลเลยใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นการสร้างสีสันให้กับองค์กรเนาะว่าแบบเอ๊ะวันนี้เราจะมีเทศกาลนี้เราจะมีของรางวัลอะไรบ้าง
ใช่ เขา ใช่ ก็พนักงานก็อาจจะเริ่มรอคอยแล้วอย่างตรุษจีนอย่างเงี้ยอุ๊ยจะมีแจกอั่งเปาหรือเปล่าอย่างนี้
อ่า อ่า <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะคะก็ตอนนี้จริงๆมีคนตอบเข้ามาบ้างแล้วว่ากิจกรรมที่เราจะจัดเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะมี Thank you Party Thank you HR Party นะคะก็มีแตกเป็น2เสียงนะคะน้องแก้วจริงๆแล้ว
Thank you Party
ชื่อรายการเราก็อาจจะมีอยู่ข้างบนนิดหน่อยนะคะแต่ว่า ขอกลับไปที่ช่องแชทนิดนึงไม่แน่ใจมีว่าท่านไหนตอบมาแล้วบ้างนะคะค่อนข้าง
<laughs>
หลายคนไหมเอ่ย
ตอบกันมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ตอบมากันค่อนข้างเยอะใช่ไหมน้องแก้ว
ใช่ ค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะชื่องานของเราพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นงานขอบคุณพี่ๆ HR นะคะทาง Top Gun เองอะค่ะแล้วก็จะมีจัด สุ่มแจกของรางวัลแล้วก็มีเกมให้ร่วมสนุกกันนะคะทั้งรางวัลเดี่ยวแล้วก็รางวัลกลุ่มนะคะแล้วก็จะมีการ ไม่มีบรรยายอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นเรามาแจกเน้นมาแจกของนะคะเพราะฉะนั้นนะคะชื่องานก็คือ
ใช่ค่ะ
Thank you HR Party นั่นเองนะคะจะจัดขึ้นพรุ่งนี้ตอน 10 โมงนะคะก็ถ้าเข้ามาระบบปุ๊บ
10โมง
10 โมงปุ๊บ refresh ปุ๊บจะเจอเราอะค่ะอยู่ในช่องทางนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วอะค่ะโอเคงั้นเราประกาศเลยไหมคะพี่แพรว่า
ได้ค่ะ
3รางวัลที่เราจะให้กับทางพี่ HR นะคะที่มีส่งเข้ามา ร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ
อืม
บริษัทเดี๋ยวนะคะขอ ลองดูรายชื่อนิดนึงค่ะส่งเข้ามาหลายคนมากเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูแบบ period แรกๆที่คนตอบมาเป็นท่านไหนนะคะที่ตอบถูกก่อนเพื่อนเลย
ทีมงานช่วย ไฮไลท์ให้นิดนึงว่าท่านไหนเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันมีหลายๆคนตอบมาใกล้ๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ period อาจจะใกล้กันคำอาจจะใกล้กันด้วยนะคะ
ใช่
หรือจริงๆเดี๋ยวขอรวบรวมคำตอบแล้วเดี๋ยวเราพิมพ์ไปในช่องแชทให้ดีไหมคะว่า
เดี๋ยวเราประกาศในช่องแชทได้เลย
ได้ค่ะว่าเป็นท่านไหนบ้างที่ได้รับของรางวัลจากทาง JOBTOPGUN นะคะยังไงพี่ๆ HR ท่านไหนที่ตอบมาแล้วค่ะรอติดตามในช่อง Public นะคะว่า
ได้เลยเดี๋ยวเราจะ
จะเป็นชื่อเราหรือเปล่า
ใช่ และเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชื่อเราก็สามารถแบบแสดงความดีใจในห้องแชทของเราไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเราแสดงความดีใจได้เต็มที่เลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็ออกขอประชาสัมพันธ์นิดนึงในห้องแชท Public ของเรา
อืม
นะคะเราก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยค่ะก็คือเป็นแต่งตัวธีม
อ่า
ตรุษจีนนั่นเองนะคะถ้าพี่ๆลองเลื่อนขึ้นไปที่พินเอาไว้ที่ปักหมุดเอาไว้ด้านบนของห้องแชทนะคะ
อืมพินสีเหลืองด้านบนนั่นเอง
จะ ใช่พินสีเหลืองด้านบนเราจะมีเข้าไปอ่านกติกาได้เลยเราจะมีการแต่งกายนะคะธีมตรุษจีนสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่จริงๆเราเริ่มไปแล้วเมื่อวานนะคะแล้วก็มีวันนี้แล้วก็เป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะก่อน5โมงเย็นสามารถส่งภาพเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดมีใครแต่งตัวธีมตรุษจีนนะคะก็จะได้รางวัล3รางวัลนะคะเราจะสุ่มแจก3รางวัล
อ่า อืม อืม
เป็น Central Voucher 300 บาทนะคะหรือจะมากันแบบยกกวนเลยค่ะพี่แพรว้
ยกกวนก็ได นะคะสำหรับจริงๆวันนี้เราน่าจะมีตรุษจีนกันมาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> ก็สามารถถ่ายรูปกลุ่ม
นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะคะ
อ่า เสื้อแดงอ c เซสซอรี่นิดหน่อยก็สามารถ
เอเซสซอรี่ก็ได้
ถ่ายรูปมาแชร์กิจกรรมกันได้หรือตอนนี้มีใครแต่งตัวอยู่แล้วก็ถ่ายเข้ามาแชร์กับพวกเราได้นะคะ
ใช่
กระซิบนิดนึงค่ะว่าพรุ่งนี้พิธีกรอ่ะน้องแก้วน้องแก้วละกันแต่งตัวจัดเต็มมาก
จัดเต็มมากๆก็อยากให้พี่ HR เนี่ยมาร่วมแต่งตัวสนุกๆไปด้วยกันนะคะเป็นเหมือนกิจกรรมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้บริษัทเนี่ยมีเหมือนมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ จริงๆเราก็จริงๆทาง Top Gun เองอะค่ะเราก็พยายามหากิจกรรมมาเพื่อให้ทางพี่ HR ค่ะได้ร่วมสนุกกับเรานะคะก็เป็นอะไรเหมือน่แบบหาคนไปด้วยผ่อนคลายไปด้วยนะคะเราจะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ
ใช โอเค
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไงก็ยังสามารถส่งเข้ามาได้ในห้อง Public แอบบอกว่ารางวัลยกก๊วนเนี่ยได้ 1,000 บาทเลยนะพี่แพรว้
โอ
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราชวนทีมถ่ายรูปส่งเข้ามาในห้องแชท Public นะคะ ย้ำนะคะว่าห้องแชท Public ส่งรูปเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะลองดูเราอยากเห็นนะว่าพี่ HR เขาแต่งตัวเป็นมาในธีมแบบไหนบ้างนะคะ
อ่า เรารอรับชมรูปภาพสวยๆกันอยู่นะคะ <laughs> โอเคก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าท่านไหนที่ได้ของรางวัลนะคะเราก็จะประกาศอีกทีเหมือนอย่างครั้งที่แล้วเรามีธีมของ
ใช่แล้ว อืม
คริสต์มาส
คริสต์มาสใช
นะคะเราก็มีส่งเป็นของรางวัลให้กับทาง
่
HR กันเรียบร้อยแล้วจริงๆวันนั้นนะต้องบอกก่อนว่าเราแจกกันค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะว่าพี่
ใช่
HR ทุกคนแบบ แต่งตัวจัดเต็มกันมากๆใช่ค่ะ
น่ารักมากบางคนมาเป็นต้นคริสต์มาสเลย อันนี้น่ารักมากๆ
<laughs>
ยังไงก็เรายังรอติดตามธีมตรุษจีนอยู่ว่าจะมาแบบไหนกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถแชร์ไอเดียสร้างสรรค์กันมาได้เลย
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ค่ะก็อาจจะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า10โมงค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกัน อีกทีหนึ่ง
ใช่ พรุ่งนี้ 10โมงเราจะมาเจอใน
นะคะ
Thank you Party นะคะ
ใช่ค่ะ
อ้องั้นเดี๋ยวเราขอประกาศเลยดีกว่าทางทีมมาแล้วค่ะว่า
อืม
3 ท่านที่ได้รางวัลนะคะ ในการตอบคำถามเมื่อสักครู่ที่เราถามไปนะคะ
อืม
จะมีคุณติ๊กบริษัท TC Natural นะคะ แล้วก็คุณมิ้ว TC Natural นะคะ แล้วก็คุณเยาวลักษณ์นะคะ บริษัท SIS นะคะยินดีด้วยนะคะ
เอยินดีด้วยค่ะ สะสมไว้จริงๆมันก็สามารถไปช้อปปิ้งได้เลย
สะสมไว้ ใช่ พอครบสัปดาห์ 5 วันเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราไปช้อปปิ้งได้เลยทันที
ใช่ค่ะจริงๆเข้าระบบของ
นะ
Top Gun ทุกวันกระซิบก่อนว่าจริงๆเรามี
ทุกวัน
กิจกรรมมาทุกวันแล้วแต่ว่าวันนั้นจะเป็นกิจกรรมอะไรของรางวัลอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวยังไงเมื่อสักครู่ที่เราแจ้งรายชื่อไป
ถ้า
3 ท่านนะคะ คุณติ๊ก คุณมิ้ว TCN นะคะ แล้วก็คุณเยาวลักษณ์รบกวนส่งอีเมล
อืม
ยืนยันให้เรานิดนึงในห้องแชทก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้จัดส่งรางวัลให้ได้เลย
อืม เราจะส่งตัว voucher ค่ะไปให้ทางอีเมลด้วยนะคะอย่าลืมทวนอีเมลที่ถูกต้องนะคะ ว่าเราอยากให้ส่งไปที่อีเมลไหนสามารถแชทมาที่ห้อง private หรือว่า individual chat ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้พบกันตอน 10 โมงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ